สวัสดีค่ะ นี่คือ The Bloom Podcast ที่จะมาไขทุกข้อสงสัยเกี่ยวกับเรื่องเรียน และจะมามอบความรู้ให้กับทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้ทุกคนก็อยู่กับมิวที่ The Bloom Podcast เหมือนเช่นเคยนะคะ ก็ช่วงนี้เนาะหลายๆคนก็อยู่บ้านกันมากขึ้นใช่ไหมคะ เพราะว่าโควิดเนี่ยทำให้เราต้องกลับมาสู่สถานการณ์เดิมๆกันก็คือ work from home นะคะ แต่ว่าทุกคนเนี่ยอย่าเพิ่งเบื่อกันนะคะ มิวว่าจริงๆแล้วการที่เราเนี่ยได้เอ่ออยู่บ้านมากขึ้นนะคะ มันก็มีข้อดี เพราะว่ามันทำให้เราเนี่ยมีเวลาอยู่กับตัวเองมากขึ้น ซึ่งถ้าถามมิวนะคะ ช่วงนี้เนี่ยมิวก็มีแบบว่าให้ความสนใจเกี่ยวกับเอ่อการเรียนเสริมเพิ่มเติมนะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยมิวก็มีสนใจในเรื่องของการเอ่อทำกองทุนรวมนะคะ ก็อยากจะรู้อยากจะศึกษา มิวก็มีดู YouTube ที่เขาสอนบ้างแล้วก็หาอ่านตามในอินเทอร์เน็ตนะคะ ฟังดูดีใช่ไหมคะ แบบว่าเอ้ย อยู่บ้านแบบดูมีอะไรทำด้วยอะไม่ได้อยู่เฉยๆอะไรอย่างเงี้ย productive สุดๆ แต่ว่ามิวเนี่ยสามารถให้ความสนใจกับเรื่องนี้ได้ไม่เกินสามวันค่ะทุกคน ใช่ค่ะ ทุกคนได้ยินไม่ผิดนะคะ คือจะบอกว่ายังไงดี เราเนี่ยก็สนใจจริงๆนะ แต่ว่าก็ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกันว่าทำไมทำไมเราถึงไม่สามารถที่จะ stay enthusiastic กับมันได้ มีใครเคยเป็นอาการแบบนี้กันบ้างไหมคะ คือคุณเนี่ยจะรู้สึกกระตือรือร้นและมี motivation เมื่อจะเริ่มทำสิ่งใหม่ๆ แต่ว่าพอผ่านไปสักพักแล้วเนี่ย ความกระตือรือร้นหรือ motivation เหล่านั้นอ่ะ มันก็จะค่อยๆหายไปเนี่ยแหละค่ะ มิวมีอาการแบบนี้นะคะ เขาบอกว่าการที่เราเนี่ยมีพฤติกรรมแบบนี้นะคะ มันเป็นเพราะว่าเราอ่ะขี้เกียจและไม่มีวินัยกับตัวเองที่มากพอนั่นเอง ซึ่งจริงๆมันก็เป็นเรื่องที่ปกตินะคะ เขาบอกว่าเมื่อเราเนี่ยมีความรู้สึกที่อยากจะทำอะไรสักอย่าง แน่นอนว่ามันต้องใช้ความพยายามเป็นอย่างมาก และยังต้องใช้เวลากับมันเยอะขึ้นด้วยนะคะ ยกตัวอย่างให้เห็นภาพเลย เหมือนกับการลดน้ำหนักนั่นแหละค่ะไม่ใช่ว่าการออกกำลังกายวันสองวันแล้วเราจะผอมถูกไหมคะ คือเราเนี่ยยังต้องใช้ความพยายามอย่างอื่นด้วย ไม่ว่าจะในเรื่องของการควบคุมอาหารการกิน และยังต้องใช้เวลาในการออกกำลังกาย บางคนเนี่ยอาจจะเป็นปีๆเลยก็ได้นะคะ กว่าที่เราจะผอมได้ เพราะอย่างนี้แหละค่ะ มันจึงทำให้ใครหลายๆคนล้มเลิกง่ายๆ เพราะว่าการที่เราจะทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งให้ประสบความสำเร็จได้นะคะ มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนั่นเอง โอเค ก็หลังจากที่เกริ่นมายาวขนาดนี้นะคะ เนื่องจากตัวมิวเนี่ยก็ประสบกับปัญหานี้โดยตรงเลย มิวเนี่ยก็เลยได้ไปหาข้อมูลอ่านบทความต่างๆนะคะ ว่ามันจะมีวิธีไหนไหมที่สามารถช่วยให้เราเนี่ย stay enthusiastic ได้นานๆบ้างนะคะ มิวก็เลยอยากจะเอามาแชร์ให้ทุกคนได้ฟังกันด้วยค่ะ โอเค ข้อแรกเลยนะคะ ให้เราเนี่ยคิดถึงความสำคัญของเป้าหมายของตัวเองค่ะ ให้คิดว่าเป้าหมายนั้นเนี่ยมีความหมายกับเรายังไง ให้เวลากับตัวเองทุกวันวันละสิบนาทีก็ได้ค่ะ เพื่อคิดว่าถ้าเราทำเป้าหมายนั้นได้สำเร็จเนี่ยจะมีประโยชน์กับเรามากน้อยแค่ไหนนะคะ ข้อสองค่ะ อ่านประวัติของคนที่เขาประสบความสำเร็จแล้วนะคะ อย่างน้อยให้เราเนี่ยอ่านประวัติของคนที่ประสบความสำเร็จวันละคนก็ได้ว่าเขาเนี่ยสามารถประสบความสำเร็จได้ด้วยความพยายามและความไม่ยอมแพ้ง่ายๆ เขามีวิธีการยังไงบ้างนะคะ ข้อที่สามค่ะ ให้เราเนี่ยมองภาพตัวเองกระตือรือร้นและมีแรงกระตุ้นอยู่เสมอ ให้ลองทำแบบนี้ทุกวันนะคะ มันเป็นเหมือนการสร้างภาพภายในจิตใจของเราให้เหมือนจริงมากที่สุด คือในจินตนาการเราเนี่ยเราก็จะมีความรู้สึกว่าเรามีความกระตือรือร้น ให้รู้สึกถึง energy ที่มีอยู่ในตัวเราเนี่ยมันออกมานั่นเอง ข้อที่สี่นะคะ ให้อดทนและภาคเพียรค่ะ ทุกคนเคยได้ยินการ์ตูนเรื่องนักขุดทองไหมคะ ที่ว่าจะมีคนคนหนึ่งเนี่ยขุดหลุมหนึ่งลึกมากๆ ขุดขุดไปเรื่อยๆ แต่วันนึงเนี่ยเขาแบบขุดจนเขารู้สึกว่า เขาไม่พบอะไรแล้วแหละ เขาจึงล้มเลิกค่ะ ต่อมาก็เลยมีนักขุดทองอีกคนนึงมาขุดต่อที่หลุมเดิมนะคะ ซึ่งนักขุดทองคนนั้นเนี่ยเขาขุดหลุมเพียงไม่กี่นิ้ว เขาก็เจอกับทองมากมายเลยนะคะ ซึ่งจากการ์ตูนหรือนิทานเรื่องนี้เนี่ย สิ่งที่เราได้เรียนรู้จากมันก็คือเราจะต้องมีความอดทนอุตสาหะ แม้ว่าคุณเนี่ยจะไม่เห็นหนทางเลยก็ตามนะคะ เพราะว่าบางทีเนี่ยความสำเร็จอาจจะอยู่ไม่ไกลเกินเอื้อมเหมือนอย่างนักขุดทองคนที่สองก็ได้ค่ะ ข้อที่ห้านะคะ พูดให้กำลังใจตัวเองซ้ำๆย้ำๆ เหมือนอย่างเช่นอาจจะเป็นคำพูดประมาณว่า motivation และความกระตือรือร้นของฉันเนี่ยกำลังเพิ่มขึ้นในทุกๆวัน หรือ ฉันมี energy มีความปรารถนาและความพยายามที่จะดำเนินการตามแผนของตัวเองต่อไป ซึ่งคำพูดเหล่านี้ค่ะมันจะเป็นพลังที่สามารถผลักดันให้กับความกระตือรือร้นและ motivation ของเราได้มากขึ้นค่ะ ข้อที่หกนะคะ ไม่มีสิ่งไหนที่น่าเบื่อค่ะ คือแค่คุณเนี่ยลองวางแผนสักเล็กน้อยนะคะ เปลี่ยนวิธีการนิดหน่อยเนี่ยอาจจะทำให้กิจกรรมที่เราทำอยู่รู้สึกว่ามันน่าเบื่อเนี่ยอาจจะสนุกขึ้นมาได้เลยนะคะ ซึ่งแม้แต่งานที่น่าเบื่อที่สุดก็สามารถสนุกได้นะคะ ด้วยวิธีการและวิธีการคิดที่ถูกต้องนั่นเอง ข้อที่เจ็ดค่ะ อย่ายอมแพ้ อย่ายอมแพ้แม้ว่าสิ่งที่เรากำลังทำอยู่เนี่ยมันน่าเบื่อนะคะ ให้เราเนี่ยพยายามคิดถึงประโยชน์ที่เรากำลังทำมันอยู่ชีวิตของเราเนี่ยจะเป็นยังไงหลังจากที่ทำตามเป้าหมายได้สำเร็จ เมื่อเราคิดแบบนี้ได้บ่อยๆนะคะ มันจะช่วยให้เราเนี่ยมีไฟในการทำสิ่งที่เราสนใจได้นานมากขึ้นค่ะ ข้อที่แปดนะคะ ให้คบเพื่อนที่มีความกระตือรือร้นค่ะ หรือไปอยู่ในกลุ่มคนที่มีความสนใจในเรื่องเดียวกันนะคะ เหมือนอย่างเช่นถ้าเราชอบออกกำลังกาย เราก็ไปอยู่กับคนกลุ่มคนที่ชอบออกกำลังกายรักสุขภาพ ถ้าเราอยากจะเรียนรู้ภาษาใหม่ๆ เราก็ไปลงเรียนภาษา การที่เราเนี่ยมีเพื่อนสนใจหรือทำในสิ่งเดียวกับเรา มันจะทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่ได้สู้อยู่คนเดียว ยังมีเพื่อนๆหรือกลุ่มคนเหล่านี้สู้ไปกับเราด้วยนะคะ มันก็จะสามารถช่วยให้เรา keep motivation ทำสิ่งนั้นต่อไปได้นานขึ้นนั่นเองค่ะ จบแล้วนะคะ ทั้งหมด แปด ข้อนะคะ คือเป็นทริคดีๆนะคะ ที่สามารถช่วยให้เราเนี่ย stay enthusiastic หรือความกระตือรือร้นนะคะ motivation ของเราได้นานมากยิ่งขึ้นนะคะ มิวก็หวังว่าพอดแคสต์ในตอนนี้นะคะ จะช่วยใครหลายๆคนในช่วงโควิดที่กำลังหมดไฟนะคะ ซึ่งมิวคิดว่าบทความนี้ก็อาจจะช่วยมิวได้ไม่มากก็น้อยเหมือนกันค่ะ ยังไงก็ทุกคนลองนำไปใช้ดูนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามและรับฟัง The Bloom Podcast ค่ะ วันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ